เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมเข้ามาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้ Toyota Altis นะครับปี 2003 สวยๆใสๆตามนี้เลยกับราคาเพียง 79,000 บาทเท่านั้นเอง เครื่องดีเกียร์ดีครับ 1.8G ตัวท็อปนะครับคันนี้เกียร์ออโต้ตัวท็อป เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นเจี๊ยบน้ำมันล้วนๆนะครับไม่เคยแก๊สนะครับไม่เคยแท็กซี่แน่นอนครับไม่เคยแก๊ส ภายในสวยไม่โทรมท่านใดหารถใช้งานอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับรุ่นนี้อึดถึกทน ราคาไม่แพงด้วย เปิดมาที่ 79,000 บาทท่านเองรถบ้านครับไม่ใช่รถแท็กซี่ตามนี้นะครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย เบาะสวยครับกระจกไฟฟ้าตัวสีพอได้อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับตัวสีก็ขายตามสภาพนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เล่มเอกสารชุดโอนมีให้ครบ 79,000 บาทครับขายเงินสด ภาษี67นู่นเลยครับใช้ยาวๆกันปีหน้าครับ ภายในเบาะหนังสีครีมเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดครับมีเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นครับออโต้แบบขั้นบันได สวยหรูดูดีมากครับตัดแผงสวิตช์ลายไม้ด้วยสไตล์ VIP เบาะปรับไฟฟ้า ไม่ใช่เบาะปรับไฟฟ้านะครับขออภัยครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้าได้ด้วยรถเดิมๆสติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบๆสวยสะอาดน่านั่งน่าใช้ครับบอดี้กว้างนั่งสบาย ไฟส่องสว่างที่ประตูยังติดใช้ได้ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ